Baby Three สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธี DIY กันได้เลย และในส่วนของขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะมาเริ่มจากการเตรียมกระดาษร้อยปอนด์กันก่อนนะคะ อันนี้ทุกคนก็สามารถตัดตามนี้กันได้เลยนะ จากนั้นนะคะก็จะมาวาดรูปตกแต่งตัวกล่องกันค่ะ ก็จะมาวาดรูปแล้วก็ระบายสีนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นสีไม้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ระบายสีตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนำกรรไกรมาตัดนะคะ อันนี้ก็ระวังมือกันด้วยนะ นำรูปที่เราระบายสีตกแต่งแล้วก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำมาแปะตกแต่งที่ด้านบนกระดาษร้อยปอนด์กันได้เลย เขียนคำว่า Baby Tree สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ด้านหน้ากล่องนะคะอันนี้ก็จะมาใช้เป็นสีไม้สีเหลืองออกส้มๆนะ แล้วก็จะมาเริ่มตกแต่งส่วนกระดาษที่เป็นสีขาวกันได้เลยค่ะ ก็จะมาใช้เป็นสีฟ้าส่วนที่ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็จะมาระบายสีฟ้านะคะ ในส่วนที่ด้านบนฝากล่องนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ อันนี้ก็ระบายให้มีความเข้มเลยนะ ก็จะมาประกอบกล่องกันก่อนนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งทากาวนะคะ เพราะว่าจะใช้เป็นดินสอนะคะนำมาจุดส่วนที่ด้านหลัง แล้วนำคัตเตอร์นะคะ มาตัดตามรอยที่เราจุดไว้เลยนะคะ อันนี้ก็ระวังมือกันด้วยนะ ก็จะเป็นส่วนที่เราใช้ปิดฝากล่องนะคะ จากนั้นก็จะมาทากาวนะคะ แล้วก็เริ่มประกอบกล่องกันได้เลย และตอนนี้นะคะก็ได้ประกอบกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จากนั้นนะคะก็จะมา DIY ซองสุ่มด้านในกันค่ะ ก็จะใช้เป็นสีชมพูนะคะนำมาระบายที่ด้านบนกระดาษร้อยปอนด์นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาใช้คัตเตอร์ตัดนะคะ อันนี้ก็ระวังมือกันด้วยนะ จากนั้นวาดรูปกระต่ายนะคะ ทุกคน แล้วก็ระบายสีนะคะ อันนี้ก็นำมาแปะตกแต่งที่ด้านบนกระดาษร้อยปอนด์ที่เราระบายสีชมพูได้เลย และตอนนี้นะคะก็ได้พับซองสุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็จะมาวาดการ์ดกันค่ะ ก็จะเป็นกระต่ายสีม่วงนะ แล้ววาดตัวที่สองนะคะ อันนี้นะคะก็จะวาดส่วนที่ด้านหลังด้วยนะคะ จากนั้นก็จะมาติดเทปใส่ลงไปนะคะ แล้วก็นำมาประกอบกันได้เลยค่ะ ใส่สำลีลงไปส่วนที่ด้านในนะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะมาใช้เป็นเชือกร้อยนะคะ ก็จะได้มาเป็นที่แขวนตกแต่งแล้วนะคะ นำซองสุ่มและการ์ดนะคะ ใส่ลงไปในกล่องสุ่มกันได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมาปิดฝากล่องกันได้เลยที่ด้านบนฝากล่องนะคะ
ส่วน
ก็จะมีช่องที่เราได้ตัดไว้นะคะ ทุกคนก็สามารถใส่ลงไปตามช่องได้เลยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จ
เท่านี้นะคะ เราก็จะได้มาเป็นกล่องสุ่ม Baby Tree สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะทุกคนและสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ
และ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย